สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้นะคะอะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดคลองสิบห้านะคะ เป็นตลาดไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ตรงข้ามป้ายนะคะ จะเป็นตลาดนะคะ แล้วก็เลยป้ายนี้ไปนิดนึงนะคะ จะเข้าไปในซอยนะคะ ซอยนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นไม้เหมือนกันนะคะ สองฝั่งซ้ายขวานะคะ เขาก็จะมีร้านขายต้นไม้เช่นกันนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะแต่ว่าในซอยนี้ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้ใหญ่ สองฝั่งรถจอดเต็มเลยนะคะ ไม่มีที่จอดเลยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ ฝนตกด้วย แล้วก็รถจะค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดส่วนใหญ่คนจะมาเดินเสาร์อาทิตย์มากที่สุดเลยนะคะ แต่วันธรรมดาคนจะน้อยนะคะ เรายังหาที่จอดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆมันจะมองไม่เห็นต้นไม้เลย เพราะว่ารถบังนะคะ รถเขาจอดกันเต็มเลยนะคะ ซ้ายขวามีสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้เข้ามาในซอยนะคะ ในซอย ส่วนข้างนอกนะก็จะเป็นตลาดหัวตลาดเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เข้ามาในซอยนะคะ ขับมาเรื่อยๆยังไม่เจอที่จอดเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดนะคะ แล้วเราก็จะลงไปดูต้นไม้กันนะคะ นี่เป็นสตรอเบอรี่ ต้นละสองร้อย อ๋อ อันนี้เป็นออมเงินนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึก แก้วสารพัดนึกใบละใบใหญ่สองร้อย สวยมากค่ะ อันนี้ก็แก้วสารพัดนึก ราคาตามป้ายเลยค่ะ ร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยก็มีค่ะ หนึ่งร้อยจะต้นเล็กหน่อย หนึ่งร้อยจะต้นเล็ก อันนี้ต้นน้องออม ถางละหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นน้องออม น้องออมชมพู ก็ออมมณี ออมมณีราคาร้อยห้าสิบ กวักดำ กวักดำร้อยสองร้อยห้าสิบกวักดำ นี่น้องออมชมพู คางร้อยแปดสิบค่ะ ออมชมพู อันนี้เงินไหลมาเป็นด่างขาว ต้นนี้พันห้าร้อยบาท ก้านส้ม ก้านส้ม สวยมาก ก้านส้ม พิโลก้านส้ม อันนี้น้องออมชมพูค่ะ ออมชมพูโตแล้ว พิงสปอร์ต สปอร์ต ต้นนี้สองหมื่นบาท ชายชล ราคาดีมาก สวยมากเลย อันนี้เป็นต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ สามร้อยห้าสิบ ราคาถือว่าใช้ได้ อันนี้เศรษฐีทวีทรัพย์ ราคาเท่ากัน สามร้อยห้าสิบ ใบใหญ่มาก อันนี้เป็นต้นมอสเตล่าใจแอน สิบห้านิ้ว ราคาแปดร้อยบาท ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากราคาแปดร้อย ค่ะโอเค อันนี้เป็นตระกูลบอนนะคะ ตระกูลบอนมีหลายชนิดหลายอย่าง อันนี้ราคาน่ารักน่ารักนะคะ ราคาไม่สูงมาก สองร้อยบาท ถ้าซื้อสิบต้นนะคะ ก็จะเหลือต้นหนึ่ง อ่า ร้อยแปดสิบบาทนะคะ อันนี้ราคาก็โอเคนะคะ อันนี้ต้นข่าด่าง พามาดูต้นชายชลอีกต้นนี้สองหมื่นบาท สวยมาก ต้นนี้ชายชล กระแสตอนนี้มาแรงมากเลย ราคาก็ค่อนข้างดีมากเลย สองหมื่นบาท ตอนแรก เอ่อ เขาบอกว่า สี่หมื่นห้าพัน สงสัยฟังผิดเดินมาอีกรอบ อ๋อ เขาบอกว่า สองหมื่นบาท เดินดู สองสาม รอบแล้วสำหรับต้นนี้ อันนี้เบอร์เบิ้ลมาร์ค สามพันห้า ตัวนี้ก็เบอร์เบิ้ลมาร์ค ตัวนี้ สองพันห้า กระถางเล็ก สองพันห้า แล้วก็อันนี้สีชมพู สีชมพูสวย
Pink Princess
Pink Pink Princess เหรอ อันนี้เท่าไหร่นะ
สองพันห้า
สองพันห้านะคะ
โอเค
สองพันห้า
เนี่ยเทียบเลย
อันนี้ก็เหมือนกัน สองพันห้า ต้นละ สองพันห้า ชื่อของเขา Pink Princess นะคะ ต้นเล็กพันห้านะคะ ถ้าต้นใหญ่ก็สองพัน อันนี้บอนเสือพาน ต้นละสองพันนะคะ
พี่บอกพันหนึ่ง ตกลงพันห้าเหรอ จ้า พันห้าหนูไปแล้วนะ จ้า
ถุงเงินถุงทอง
อันนี้ ร้อยยี่
สายชนหยิบสายชนมาดูหน่อยสิ
ลงลง
สามพัน
ไหนอันไหนคะอันอันนี้เหรอ
นู่นน่ะอันแดงๆ
อันนี้เหรอ
ค่ะ
สามพัน
อันนี้สามพันนะคะ ชายชน สามพัน สีแดงเริ่มออกแล้วสวย สวยมาก อันนี้คา
โอนได้ไหม
ขาด่าง
อันนี้ต้นคาด่าง
โอนให้ได้ไหมคะ
อ่า อันนี้ ต้นไหล ต้นอะไรนะ
ถ้าไม่โอนเออโอนให้
ต้นไหลไหลมาอะไรด่างอะ
เงินไหลมาด่าง
ไหลมา เงินไหลมาด่าง
แต่ว่าอันนี้ใบมันขาด
ต้นนี้แปดร้อย
ใบมันขาด
ไหนคะ
ต้นไหลมาด่าง นี่นะคะ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่นะป้าเขาบอกแปดร้อยเหรอ
แปดร้อย
แปดร้อย นี่นะคะ ต้นแปดร้อย แต่ต้นนี้นะสิ สายชนสามพันบาท
หลงก็หลงพี่ก็ยังไง คุณวาสนาป่ะคะ จ้า
จอมทัพไม่ค่อยบอกราคาเลย
ปีมะยงชิด
อันนี้ไม่ค่อยบอกราคา
บอลนี้ต้นเท่าไหร่คะ ฮะ
อันนี้เงินไหลมาด่าง ด่างเหลืองนะคะ ต้นละพันห้า ตอนนี้บอนบอนธรรมดา อันนี้ไหลมาด่างเหลือง ต้นละพันห้า ต้นละพันห้า ถ้าต้นนี้อยู่ที่หนึ่งพันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่สวยนะคะ อันนี้ด่างยังไม่ออกด่าง อันนี้อยู่ที่หนึ่งพันนะคะ ราคา เดี๋ยวพามาดูน้องออม น้องออม อันนี้น้องออมชมพู
นั้นดีนะเราว่าเดินสะดวกดีอ่า
อืม
แต่ ร้านนี้มันเนี่ยแม่ชอบเยอะ
อันนี้เป็นร้านอาหารนะคะเพื่อนๆ ข้างหน้ามันจะมีตะบองเพชรใหญ่มาก อันนี้เขาไม่ได้ติดราคาเลยนะคะ น่าจะโชว์มากกว่า แต่ว่าข้างในร้านเขาก็ขายต้นไม้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้น่าจะโชว์มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าติดราคา ถ้าขายเขาต้องติดราคาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินรอบๆร้านนี้นะคะ อ่า ตะบองเล็กๆ อันนี้ขายนะคะ เพราะเขาติดป้ายราคา สามอันร้อยนะคะ สามกระถางเล็กๆ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงนะคะ จะเห็น อ่า เป็นตะบองเพชร เอ่อ เป็นสีนะคะ เป็นสีคือตะบองเพชรนะคะ แต่ว่าอัน อันที่เป็นข้างล่างเป็นก้านแก้วมังกรนะคะ เพื่อนๆ เจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วอันใหญ่นะคะที่เขาจัดจัดไว้ให้อยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ ราคาก็ตามป้ายเลยนะคะ ห้าร้อยบาท เดี๋ยวเราจะแวะร้านกระถางนะคะ กระถางน่ารักน่ารักนะคะ มีหลายราคานะคะ ตามป้ายเลยนะคะ ราคาเขาจะติดไว้นะคะ มีให้เลือกชมมากมายเลยนะคะ มีโทนขาวโทนดำ มีเป็นสีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขอลาท่านผู้ชมในร้านนี้ไปเลยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงคลิปนี้ถ้าชอบถูกใจยังไงก็ขอฝากติดตามช่องแม่จ๋าพาทำด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ